สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาทำผัดหอยลายของเด็กๆกันค่ะ อันนี้แม่จะผัดนิดเดียวพอนะคะ เพราะเด็กๆเขายังไม่เคยกินผัดหอยลายเลย ตอนแรกนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อย ตามด้วยหอยลายเลยค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาล รสดี แล้วก็ชิมรสชาตินะคะ จากนั้นก็ใส่ใบโหระพานิดหน่อยค่ะ คนไปคนมาปิดฝารอจนสุกแล้วค่อยตักใส่จานเลยนะคะ
เปิดให้แม่หน่อย ตะวันลงข้างล่างนี่วาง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 สุกยัง ว้าวสุก